อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
พุทธังอภิปูชยามิ
พุทธังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
ธัมมังอภิปูชยามิ
ธัมมังอภิปูชยามิ
อิมินา สักกาเรนะ
อิมินา สักกาเรนะ
สังฆังอภิปูชยามิ
สังฆังอภิปูชยามิ
ว่านะโมพร้อมผมนะครับ สามจบนะครับ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ต่อไปนี้ไม่ต้องว่าตามนะครับ ผมว่าเองเนอะ วันทิตวา ครูอาจาริยัง อหังปูเชมิ ทุติยัมปิ วันทิตวา ครูอาจาริยัง อหังปูเชมิ ตติยัมปิ วันทิตวา ครูอาจาริยัง อหังปูเชมิ นมัสสิตวา อิสีสิทธิโลกานาถัง ครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม ทุติยัมปิ นมัสสิตวา อิสีสิทธิโลกานาถัง ครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม ตติยัมปิ นมัสสิตวา อิสีสิทธิโลกานาถัง ครูอาจาริยัง จงมาประสิทธิเม